สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วบอกว่าจะ มาเล่นกลแหวนให้ดูนะคะ อันนี้คือแหวนตุรกีค่ะเพื่อน ถ้าภาษาท้องตลาดเขาเรียกว่าแหวนตุรกีนะคะ แต่ว่าคนไทยทำนะคะ อันนี้แบบเป็นแบบลงยา ที่ใส่สลักชื่อแล้วก็ไปลงยาเป็นชื่อนามสกุลเลยเนี่ยค่ะ มาดูกันว่า แหวนเล่นกลแบบไหนนะคะเพื่อนๆ อายามาแบบนี้แล้วนะคะ ทำยังไงดีล่ะทีนี้ โอเคนะคะทำยังไงล่ะ เดี๋ยวมาประกอบกันดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วสองอันที่เกยกันอยู่ทำยังไงล่ะ ทำยังไงเราก็ต้องหา แบบ จังหวะก้านเขาให้ลงให้ได้นะคะ คือวิธีอันนี้คือวิธีของไทญ้อเนาะ เราก็ต้องเอาตัวที่เส้นอยู่ข้างในเนี่ยมาวางก่อนนะคะ มาวางทับเส้น ตัวเส้นข้างบนเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ จะมีร่องที่เข้าร่องเขาอยู่นะคะ แต่จะเอาวางยังไงล่ะทีนี้ เพราะว่าเขาเกยกันอยู่ เราก็ต้องหาไอ้เส้น ไอ้ตัวที่ว่า เราก็ต้องพลิกนะ ต้องพลิกหานะคะ เพื่อจะให้มันมาวางตรงร่องนี้ให้ได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จวางนี่เราก็ต้องดูว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะกระดก ฝั่งหนึ่งเขาจะกระดก แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเราต้องหาทางให้เขาลง ตรงไหนล่ะ เราก็ต้องดูว่าไอ้ตัวนี้ของเขาเนี่ยเขาจะสอดเขาเส้นไหนนะคะ ต้องดูเส้นข้างล่างนี้ด้วย เห็นไหม เขาขี่เกยกันอยู่ เราก็ต้องหาช่องตรงเนี้ย เราก็ต้องถ่างไอ้สองอันนี้ออกก่อน ว่าเขาเข้าร่องเส้นไหนนะคะ เห็นไหม เนี่ย พอเขาเข้าได้ปุ๊บ เราก็ต้องมาจับข้างหน้าไว้ แล้วก็ ใช้กรีดให้เขานะเข้าร่อง เพื่อเขาจะไปเข้าช่องของเขา เห็นไหมคะ พอเข้าไปช่องของเขา แล้วเราก็ต้องมาดูอีกฝั่งหนึ่งว่า อีกฝั่งที่เขาเข้าช่องได้ว่ามันไปเข้าช่องไหนได้ มันไปเข้าเส้นไหนได้เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เห็นไหม มันเริ่มเรียบแล้ว เราต้องดูฝั่งที่มันเรียบนะคะ ถ้าไปดูอีกฝั่งที่มันกระดกอ่ะ มันจะเข้าไม่ได้ อีกฝั่งหนึ่ง มันจะกระดกอยู่ มันจะเข้าไม่ได้ อันเนี้ย คือ เวลาคิดอะไรไม่ออก จะเอาอันนี้มานั่งคิด มาค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ใช้ สมาธิคิด ระบาย คิดว่าอะไรยังไง มันจะได้คิดออก เพราะว่ามันจะต้องใช้ความใจเย็นเนาะ ใจเย็นแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นร่อง ที่มีร่องเส้นบนที่จะต้องไปวาง เราก็ต้องหานะคะ เนี่ย หาว่ามันจะเข้าตรงไหนมันเข้าไม่ได้มันก็เกยอย่างเงี้ยปัญหาก็คือลูกค้าที่ประกอบไม่ได้ก็คือ เขาไม่รู้วิธีที่จะวางตรงช่องตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องพลิกกลับไปกลับมาแล้วก็ วางนะคะเห็นไหมคะฝั่งนี้ที่มันจะ โอเค ก้านมันจะเรียบใช่ไหมเราก็ต้องจับให้ว่าให้มันเข้าได้เส้นไหนแต่ต้องดูว่ามันล็อกของเขาอยู่เส้นไหนนะ เขาจะอยู่ถ้านับจาก เนี่ยเขาจะอยู่ช่องที่3เราก็อ้าก้านตัวนี้ออกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสาวๆนะคะที่เล็บ <laughs> ยาวนะคะก็จะ เล็บจะเสียนิดนึง แต่ว่า ก็ต้องนี่เนี่ยค่ะ เพราะเขาเริ่มเข้าร่องเขาใช่ไหม ก็ต้องจับข้างหน้าเลยนะเห็นไหมมันจะกระดกไม่เข้า เห็นไหมคะ เราต้องจับหน้าเข้าไปทีนี้ก็ต้องจับด้านหน้ากดไว้แล้วก็ ตัวนี้จะโดดออกมาอยู่ก้านของเขาจะโดดออกมานะคะ เราก็ค่อยๆง้างก้านข้างล่างนะคะง้างก้านข้างล่าง ค่อยๆดีดกลับเขาจะเข้าร่องของเขาไหม มันจะคือจะสลับอีกฝั่งหนึ่งว่าอยู่ เส้นที่2เส้นที่3กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือต้องใช้ ความพยายามนิดนึงเนาะ พยายามก็นั่งฝึกอันนี้อยู่นานนะคะเผื่อจะเป็นนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีใบที่สอนอะ แต่ลูกค้าบางคนก็ ใส่ไม่ได้ ลูกค้าคนไทยส่วนมากจะเป็นลูกค้าเมืองนอกเนาะลูกค้าคนไทยเขาก็ มาซื้อเสร็จแล้วเขาบอก โอ้ยพี่ไม่ไหวอ่ะพี่ไป <laughs> ผมไม่เอาเล่นกลผมไม่เอาแล้วเขาบอกเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปยิงแต้มติดกันก็คือมันก็จะเป็นแหวนที่ไม่สนุกอ่ะมันก็จะติดไปเหมือนก้านแหวนปกติธรรมดาของเราอย่างใส่แต่อันนี้คือถ้าเราอยากเอามา เล่น อยากเอามาเล่นมาฝึกมันจะมีแบบอันนี้คือ4เส้นนะคะเพื่อนๆ แบบ4เส้นนะ มันจะยากขึ้นไปเรื่อยจะมีแบบ4เส้น6เส้น8เส้นแล้วก็12เส้น มันทำให้เราแบบ อยากค้นหาน่ะอยากค้นหาอยากรู้อยากเป็นอยากทำ นะคะว่า คนทำเขาเก่งนะ เพื่อนๆคนทำเขาเก่งนะ เก่งนี่ขึ้นมือนะคะไม่ใช่ใช้เครื่องนะไม่ใช่แบบเครื่องทำนะคนที่ทำนี่คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว นะคะก็เลยนี่ยังเหลือเป็นของเก่า เนี่ยเขาทำเก่งมากนะเขาใช้มือนะ สมัยก่อนจะขึ้นมือไม่มีแบบเป็นเครื่องนะคะแบบเป็นเครื่องก็รู้สึกจะไม่ค่อยมีคนผลิตนะคะอันเนี้ย นี่เป็นแบบของเก่าหลายปีแล้วก็เลย เอามาแบบคลายเครียดเล่นสนุกสนุกให้เพื่อนดูเนาะ คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ไอ้ ผูกไว้ค่ะ ไม่งั้นก็ มันก็จะแตกออก แต่เวลาลูกค้าเขาอันนี้คือลูกค้าเขาลอง มันก็เลยแตกออกอย่างนี้เขาก็ตกใจนะเขาก็บอกขอโทษใหญ่เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราประกอบให้แล้วก็เอาใบให้เขาประกอบนะแต่เขาก็ทำยังไงก็ทำไม่ได้ เขาก็เลย เขาก็บอกว่าฉันจะลองดูเขาบอก <laughs> เขาก็ซื้อไปนะซื้อไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่าเย้ฉันทำได้แล้วเธอฉันทำได้แล้วเขาบอกฉันประกอบได้แล้วฉันนั่งทำทั้งวันไม่มีอะไรฉันทำสำหรับคลิปนี้ก็คือนี่คือ แหวนมหัศจรรย์ให้ดูนะคะเพื่อนๆไว้คลิปหน้ามาเจอกันอีกสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย้อนนะคะสำหรับวันนี้ก็คือแหวนเล่นกลให้ดูแล้วนะคะ